สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามบ่ายนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่โรงเรียนหลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ วันนี้เรามาดูผู้รับเหมาตัดหญ้านะคะ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นสูงเนาะตั้งแต่ฝนตกหนักๆมา เราก็ไม่ได้ตัดหญ้ามาเป็นระยะเวลานานค่ะ แล้วก็แปลงของเราก็เลยมันก็จะดูรกมากๆเลยประจวบเหมาะกับตอนนี้ค่ะผู้รับเหมาว่างด้วย แล้วก็หน้าฝนก็กำลัง จะผ่านไปหน้าหนาวกำลังจะเข้ามานะคะ ก็เลยได้เวลาตัดหญ้า ค่ะวันนี้ก็มาคุยกันในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าที่ดินอย่างง่ายนะคะสำหรับท่านไหนที่มีที่ดินเปล่า แล้วก็ อยากจะคงไว้ซึ่งมูลค่าหรืออยากจะให้ที่ดินของเรามันยังดูสวยอยู่นะคะ ก็วันนี้เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าเราทำแบบไหนบ้างที่จะทำให้ที่ดินเรามันดูดีอยู่ตลอดนะคะ อย่างแรกเลยง่าย ๆ เลยก็คือเราก็ต้องตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าไม่ให้แบบว่าหญ้ามันขึ้นอย่างสเปะสปะนะคะหมายความว่าเวลาที่เรามีที่ดินเปล่าแล้วปล่อยทิ้งไว้อะค่ะแน่นอนนะคะธรรมชาติมันก็จะแบบว่าเยียวยาพื้นดินเนาะแล้วก็จะมีหญ้ามีอะไรเกิดขึ้นพอมีหญ้าขึ้นนะคะถ้าขึ้นน้อยๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้นานใช่ไหมคะมันก็จะมีหญ้าที่มันขึ้นแบบรกรุงรัง แล้วก็ยากต่อการที่จะทำลายค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้มันขึ้นหนึ่งต้นเดี๋ยวสองต้นสามต้นมันจะก็ขึ้นมาค่ะ แล้วทีนี้พอมันขึ้นเยอะๆอะค่ะ การที่เราจะตัดอ่ะมันก็จะต้องเพิ่มความถี่อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นนะคะถ้ามันมีหญ้าขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ใช้สเปรย์หรือใช้แบบยาฆ่าหญ้ากำจัดไปเลย มันจะได้แบบว่าขึ้นมาช้าหน่อย หรือว่าขึ้นมาก็ขึ้นมาน้อยหน่อยนะคะ เหมือนอย่างแปลงนี้ของเราอะค่ะ ที่หลังโรงเรียนสองภาษาเนี่ยค่ะ แรก ๆ ที่เราถมดินนะคะ ในช่วงปีแรกแทบไม่มีหญ้าเกิดขึ้นเลยค่ะ แล้วก็พอสักพักหนึ่งอ่ะพอฝนที่สองอ่ะหญ้าขึ้นมา เราก็คิดว่ามันนิดเดียวคงไม่เป็นไรพอเราปล่อยไว้หน่อยนึงอะค่ะ มันก็จะมีตัว ก็จะมีเพื่อนๆนะคะ ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยแบบหนาแน่นเลยค่ะหญ้าก็เลยต้องตัดทุกๆ 3 เดือนนะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีแรกนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบว่ากำลังจะขายที่ดินหรือว่ามีที่ดินเปล่าปล่อยเก็บทิ้งเอาไว้อะค่ะ การดูแลพื้นที่ให้สะอาดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ที่ดินเรามันยังดูสวยอยู่ตลอดเนาะเพราะว่าเวลานึกถึงเวลาที่เราไปดูแปลงที่ดินสักแปลงหนึ่งถ้าสมมติในแปลงที่ดินมันมีต้นหญ้ามันมีต้นไม้แบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เรามองดูไม่โล่งไม่สบายใจหรือไม่มีความสวยงามในแปลงนะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันโล่ง เราก็จะมองเห็นได้ง่าย เราจะมองเห็นสิ่งปลูกสร้างหรือมองเห็นว่าภายในอ่ะเราจะสามารถทำอะไร ให้เกิดขึ้นในที่ดินแปลงนั้น เราจะมองได้ง่ายนะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งแรกในการเพิ่มมูลค่าเนาะ แบบที่2ในการเพิ่มมูลค่าในสำหรับแปลงที่ดินของเราก็คือ ท่านไหนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาไปดูแลที่ดิน หรือว่ามีที่ดินอยู่หลาย ๆ ที่อะค่ะ การทำแนวรั้วเอาไว้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะรักษาผลประโยชน์ในแปลงที่ดินของเรา แน่นอนค่ะในที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยเรามีหลักหมุดที่ดินนะคะในการแบ่งเขตอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอย่าลืมว่าในแปลงที่ดินแต่ละแปลงอ่ะเราไม่ได้มีเวลาไปดูแลหมุดตลอดแล้วหมุดบางทีอะค่ะถ้าเราปล่อยเป็นปี2ปี3ปีบางทีมันก็จมลงไปในดินหรือบางทีมันก็อาจจะแบบเสื่อมสภาพไปบ้างตามกาลเวลาใช่ไหมคะถ้าเราทำรั้วเอาไว้แบบลักษณะคล้ายๆแบบนี้ค่ะทำรั้วเป็นแนวเอาไว้อะค่ะเพื่อนบ้านข้างเคียงอย่างน้อยเขาก็จะเห็นชัดเจนหรือบางทีเวลาที่เราไปดูแปลงที่ดินนานๆทีไปทีเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าแนวแปลงเราอยู่ตรงไหนอะไรบ้างที่มันอยู่ในแปลงที่ดินของเรามีคนอื่นเอาเศษขยะเอาอะไรไปทิ้งในแปลงของเราหรือไม่แบบนี้ค่ะหรืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้ามีคนอื่นจะเข้ามาสวมสิทธิ์จะเข้ามาในพื้นที่จะเข้ามาถืออภิสิทธิ์เข้ามาทำอะไรในพื้นที่ของเราอย่างน้อยๆเขาเห็นรั้วเขาก็จะได้ ตระหนักได้ว่าเจ้าของที่เขายังมาดูแลอยู่ตลอดนะอะไรแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้ที่ดินของเราอะค่ะมันยังดูมีมูลค่ายังดูมีความเป็นเจ้าของคือมีเจ้าของดูแลอย่างใกล้ชิดแบบนี้ค่ะการที่จะมีคนอื่นเข้ามาใช้สิทธิ์ในช่วงที่เราไม่ได้เข้าไปที่ดินมันก็จะได้แบบเขาก็จะได้แบบระแวงมากขึ้นประมาณนี้เนาะเราก็นี่แหละค่ะเป็นสิ่งง่ายๆที่เราสามารถทำได้ดูเหมือนมันอาจจะเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าเวลาที่เราทำรั้วเวลาที่เราตัดต้นไม้ตัดต้นหญ้าภายในแปลงอะค่ะอย่างน้อยๆคือที่ดินของเรามันก็จะดูแบบมีชีวิตชีวายังดูมีคนดูแลยังดูไม่เสื่อมโทรมแบบนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแปลงที่ดินนะคะแล้วยิ่งท่านไหนที่กำลังจะขายที่ดินน่ะการทำให้ที่ดินโล่งการทำให้ที่ดินให้มีแนวแปลงที่สวยงามอะค่ะเวลาที่คนมาซื้ออะค่ะเขาก็ จะตัดสินใจได้ง่ายแม้ว่าในเรื่องของรูปแปลงหรือในเรื่องของขอบเขตแปลงมันไม่ใช่ปัจจัยเดียวในการที่ลูกค้าจะตัดสินใจใช่ไหมคะแต่ความประทับใจแรกที่ลูกค้ามาเห็น ความชัดเจนของแปลงที่ดินอ่ะอย่างน้อยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้กลับมาหวนคิดอีกทีนึงได้กลับมาพิจารณาอีกรอบนึงอะค่ะว่าที่ดินแปลงนี้ยังโอเคนะยังดูสวยกว่านะยังดูสะอาดกว่านะอะไรแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความชื่นชอบในแปลงที่ดินของเรานะคะนี่เป็น2อย่างแล้วนะคะอย่างแรกคือทำแปลงที่ดินให้สะอาดใช่ไหมคะอันที่2คือทำรั้ว อันที่3ก็คือในบริเวณพื้นที่อะค่ะถ้าเกิดมันมีหลุมมีบ่อหรือเป็นที่เนินแบบนี้ค่ะถ้าเราทำให้มันเสมอกันมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอีกแบบนึงนะคะในการที่ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ง่ายเพราะลูกค้าบางท่านบางทีเขาไม่ได้มีเวลาที่จะต้องมาปรับพื้นที่ใช่ไหมคะอย่างเช่นบางแปลงเนี่ยแน่นอนราคามันอาจจะดี ทำเลอาจจะดีใกล้ถนนสาธารณูปโภคดีแต่ที่ดินมันอยู่ต่ำกว่าถนนแบบนี้ค่ะทำให้ลูกค้าบางท่านอาจจะแบบว่าเฮ้ยแล้วฉันจะไปหาผู้รับเหมาที่ไหนจะไปเอาดินที่ไหนมาถม ค่าถมจะเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่ตามมาในสิ่งที่ลูกค้าจะพิจารณาในการที่จะคิดก่อนที่จะซื้อที่ดินในแต่ละแปลงเนาะดังนั้นถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินถ้าเราอยากทำให้มูลค่าที่ดินของเรามันยังดูเยอะแล้วก็มันยังสามารถคุ้มราคากับที่ลูกค้าจะซื้อต่อจากเราอะค่ะการทำให้ที่ดินมันมีระดับที่มันเสมอกันแบบนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเกิดทำได้เนาะถ้าเกิดทำได้ก็ลองพิจารณาดูหรือบางครั้งเนี่ยค่ะ ที่ดินบางแปลงที่เป็นที่ดินเปล่าเราจะลืมไม่ได้ที่จะถามลูกค้าเนาะว่าที่จะถามเจ้าของที่ดินมันเคยมีบ่อน้ำไหมมันเคยมีที่เนินไหมอะไรแบบนี้เราควรจะต้องถามนะคะเพราะว่าถ้าเป็นที่เนินเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือมีปัญหาน้อยหน่อยเพราะที่เนินอย่างน้อยเราก็สามารถใช้ดินที่มันสูงขึ้นเนี่ยค่ะมาปรับถมในพื้นที่ที่มันต่ำใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ในพื้นที่ของเรามันเคยมีบ่อน้ำ ถ้ามันเคยมีบ่อน้ำแล้วการถมอะค่ะ เราสามารถใช้วิธีการถมได้หลายๆแบบถูกไหมคะอย่างเช่นใช้เศษขยะก่อสร้างลงไปถมที่พื้นแล้วเอาดินโปะอะไรแบบนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินแล้วเราต้องใช้ที่ดินแปลงนั้นในการทำสิ่งปลูกสร้าง เราจะทำไหมเราจะเลือกแปลงนั้นไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเนาะหรือถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินที่จะขาย บางท่านอาจจะแบบไม่ได้นึกถึงลูกค้าอาจจะนึกถึงแค่ความสวยงามอาจจะใช้วิธีนั้นแต่ถ้าเราเป็นคนที่จะไปอยู่ในแปลงนั้นล่ะแล้วมันเป็นบ่อล่ะเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าที่ตรงนั้นถ้าเราถมไปแล้วกี่ปีมันดินมันถึงจะแน่นแบบนี้ค่ะมันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมเนาะดังนั้นเวลาถ้าเราจะทำให้ที่ดินเรามีมูลค่าคุ้มกับราคาที่เราตั้งอะค่ะการที่ปรับให้ที่ดินมันสวยงามหรือถ้าเราจะคงสภาพเดิมอย่างน้อยก็คงสภาพให้ลูกค้าได้เห็นให้ลูกค้าได้พิจารณาหรือไม่ก็ตรงไหนที่มันเป็นข้อด้อยก็จะต้องเป็นตรงนั้นที่จะต้องลดราคาให้กับลูกค้าแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของที่ดินที่แบบมีหลายมุมมองนะคะอย่างที่ดินแปลงนี้ค่ะต้องบอกไปก่อนว่าเรามาทำที่ดินแบ่งขายที่เนี่ยค่ะแรกๆเดิมทีตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูก ต้นยูคาลิปตัสก็จะมีบางส่วนที่มันต่ำเนาะที่มันต่ำกว่าระดับดินปกติเราก็ใช้การถมแล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นที่เนินเราก็ไถให้มันเป็นระดับเสมอกันในพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่มันเสมอกันหมดมันอาจจะมีบ้างที่แบบเวลาที่ฝนตกอะค่ะก็ทำให้น้ำที่ทำให้ที่ดินมันมีแอ่งน้ำบ้างแต่มันก็จะอยู่ไม่นานมันก็สักพักหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงมันก็ยุบลงไปนะคะแล้วก็เราก็ทำรั้วให้แบบนี้เนื่องจากตรงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายใช่ไหมคะมีตอนนี้เหลืออยู่5แปลง เราก็เกรงว่าลูกค้าเข้ามาดูบางทีไม่ได้บอกเราแบบนี้ค่ะเราก็เลยแบบให้ลูกค้าชัดเจนเลยก็ทำแนวรั้วคาวบอยสีขาวไปแบบเนี้ยอย่างที่เห็นด้านหลังแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้ลูกค้าได้เห็นพอลูกค้าเข้ามาดูปุ๊บลูกค้าก็สามารถที่จะเดินดูรอบๆได้ <coughs> ขอโทษทีค่ะลูกค้าก็สามารถเห็นได้เลยว่าแนวแปลงแต่ละแปลงเนี่ยลักษณะรูปมันเป็นแบบไหนเนื้อที่ที่เราระบุเอาไว้ตรงนี้367 ตารางวารูปแปลงเป็นแบบไหนลูกค้าก็สามารถเข้ามาเดินดูได้มันจะง่ายมันจะสะดวกในการที่ลูกค้าตัดสินใจแต่แน่นอนละค่ะ เรื่องแบบนี้มันอาจจะเป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆแต่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งให้ลูกค้าได้เกิดความประทับใจในเวลาที่มาดูแล้วก็เกิดข้อเปรียบเทียบได้ให้ลูกค้าได้เห็น ข้อแตกต่างที่ชัดเจนได้นะคะนี่ก็เป็น สิ่งที่สามารถเพิ่มมูลค่ากับที่ดินเปล่า ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เจ้าของที่ดินสามารถทำได้นะคะไม่ได้เพิ่มต้นทุนอะไรมากนักแต่ในขณะเดียวกันเป็นการทำให้ลูกค้าประทับใจและทำให้ลูกค้าสนใจแปลงที่ดินของเราและทำให้ที่ดินของเราเนี่ยแม้ว่ามันอาจจะมีข้อด้อยอย่างอื่นแต่อย่างน้อยๆเนี่ยความประทับใจแรกก็จะทำให้ลูกค้าได้นึกถึงได้บ้างเผื่อที่ดินแปลงอื่นเขาอาจจะตกลงกันไม่ได้ก็อาจจะกลับมาหาที่ดินของเราได้แบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าที่เรามาแชร์ให้ฟัง3ข้อแล้วนะคะอย่างที่4เลยที่จะทำให้ที่ดินเรามันยังมีมูลค่าคือ คุ้มค่ากับราคาที่เราตั้งก็คือในเรื่องของความสะอาด ในเรื่องของความสะดวกสบายค่ะขอโทษทีความสะดวกสบายในการเข้าถึงที่ดินเปล่าบางแปลงอะค่ะมันอยู่ในที่ไกลมันอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่ชุมชนมันอยู่ในที่ที่แบบสาธารณูปโภคบางอย่างมันยังเข้าไม่ถึงอย่างเช่นท่อระบายน้ำแบบนี้ค่ะซึ่งที่ดินต่างจังหวัดอะเราต้องเข้าใจว่าท่อระบายน้ำบางทีอะมันเข้าไม่ถึงจริงๆหรือบางทีมันต้องรอระยะเวลารออนุมัติโครงการรอให้แบบทางการมีโครงการเข้าไปถึงก่อนอะไรแบบนี้ทำให้เนี่ยท่อระบายน้ำเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่เวลาที่เราซื้อที่ดินเปล่าเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าท่อระบายน้ำในบางที่มันยังไม่มีจริงๆเพราะ ส่วนที่เป็นส่วนกลางหรือว่าส่วนที่เป็นสาธารณะส่วนอื่นมันยังเข้าไม่ถึงดังนั้นนะคะเวลาที่เราเลือกที่ดินอะอย่างน้อยๆที่ดินของเราขอแค่มันอยู่บนเนินขอแค่มันยังมีแบบ แหล่งน้ำที่สามารถปล่อยน้ำไปได้สะดวกแบบนี้ค่ะเราก็สามารถพิจารณาเลือกได้นะคะแต่สำหรับที่ดินของใครที่ไม่มีท่อระบายน้ำจริงๆการทำให้ที่ดินเรามันสูงกว่าถนนด้านหน้าค่ะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ทำให้ที่ดินของเรามันมีมูลค่าที่น่าสนใจเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ระดับดินของเรามันต่ำกว่าถนนแน่นอนละค่ะเพราะถนนเนี่ยเขามีการเสริมมีการปรับปรุงมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆอาจจะแบบ5ปีทำครั้ง5หรือ 3-4 ปีทำครั้งแต่ทุกๆครั้งที่เขาทำถนนเนี่ยถนนเรามันจะสูงขึ้นประมาณ5เซน10เซนแบบนี้ค่ะแต่ในระดับพื้นดินของเราอ่ะเราไม่ได้ปรับแบบนั้นพื้นดินของเราที่เป็นที่ดินเปล่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำสิ่งปลูกสร้างลงไปนั่นหมายความว่าเราปล่อยเลยถูกไหมคะถ้าปล่อยไปเลยนั่น ก็เท่ากับว่าวันดีคืนดีอีก10ปี15ปีข้างหน้าที่ดินของเรามันก็จะต่ำกว่าถนนมันเป็นเรื่องปกติที่อาจจะเกิดขึ้นในสภาพปัจจุบันเนาะดังนั้นที่ดินแปลงไหนถ้าต่ำกว่าถนนถ้าทำให้ระดับดินนะคะมันสูงกว่าถนนได้ก็จะดีแล้วก็ถนนนะคะให้มันมีความสะอาดในการที่จะเข้ามาในแปลงที่ดินก็จะดีเหมือนกันนะคะแม้ว่าบางที่เราไม่สามารถขยายถนนได้เพราะถนนมันถูกฟิกอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าการทำให้ ทางมันสะอาดหรือมันดูไม่รกมากอะค่ะก็จะเป็นอีกแบบนึงในการที่จะเพิ่มมูลค่าในแปลงที่ดินของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังจะ ขายที่ดินนะคะอย่างในแปลงนี้เหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เรามาทำนะคะ ที่ดินแปลงใหญ่ที่เป็น6ไร่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าทางเข้าของเขาดั้งเดิมเขามีแค่4เมตรเองค่ะ4เมตร ซึ่งเราก็มองว่ามันเล็กมาก เราก็เลยทำด้วยวิธีการไหนทราบไหมคะเราไปซื้อที่ดินแปลงด้านที่ติดถนนทางเข้า เพื่อเราขยายทางเข้าให้มันเป็น8เมตรค่ะ พอมันเป็น8เมตรแล้วอ่ะมันก็จะทำให้แบบโอเคทางเข้าของเรามันกว้างขึ้น ก็ทำให้ลูกค้าแบบเวลาขับรถเข้ามา ก็จะดูสะดวกมากขึ้นแม้ว่าถนนด้านหน้าโครงการมันจะเป็นประมาณ6เมตร แต่พอเข้ามาในด้านในค่ะก็จะเป็น8เมตรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำให้ได้เราก็ทำไปเพื่อให้คุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าซื้อจากเราไปนะคะ นี่ก็เป็นแชร์ประสบการณ์ที่เราทำในการเพิ่มมูลค่าที่ดินที่จะส่งมอบต่อให้กับลูกค้าค่ะ แปลงนี้ก็จะเป็นแบบที่เราพูดมาทั้ง4ข้อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าอยู่เรื่อยๆ การทำแนวรั้ว การถมดิน การปรับดินให้เสมอ แล้วก็การทำให้ถนนกว้างขึ้นแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญก็คือ ถ้าเป็นไปได้เรื่องไฟฟ้าประปาเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐาน ถ้าเราทำเข้าไปถึงแปลงที่ดินได้ก็จะดีมากค่ะ เพราะปัจจุบันนะคะไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันเนาะ แม้ว่าเราสามารถใช้โซลาร์เซลล์ได้ แต่ว่าเวลาที่เราก่อสร้างบ้านต่างๆเนี่ยถ้ามีไฟฟ้ามันก็จะดี มันก็จะง่ายสำหรับช่างใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำแม้ว่าในบางโซนในต่างจังหวัดอะน้ำประปาส่วนภูมิภาคเอ่ยน้ำประปาของโครงการบ้านหมู่บ้านไม่ถึงนะคะสามารถขุดบาดาลได้ แต่ว่า ถ้ามีประปาลูกค้าก็จะรู้สึกว่าถึงความสะอาดที่มากกว่าเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มมูลค่าที่ดินในแต่ละแปลงได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีสิ่งเหล่านี้นะคะ เวลาที่เราเลือกที่ดินเปล่าอะค่ะ เพราะทุกๆอย่างมันสามารถสร้างได้ ทุกๆอย่างมันสามารถปรับแต่งได้ แต่เพียงแต่ว่าเราจะยอมที่เราจะเสียต้นทุนเพิ่มไหม เราจะยอมที่เราจะ ใช้ตังส่วนตัว ไปซื้อเพิ่มได้หรือไม่แบบนั้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของมูลค่าการเพิ่มมูลค่าที่ดิน ที่สามารถทำได้อย่างง่ายนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านเนาะในการที่จะไปเลือกที่ดินเปล่าแต่ละแปลงก็ดี หรือในการที่จะขายที่ดินก็ดีค่ะ ก็ให้นึกถึงสิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะเพราะเป็นสิ่งที่ลูกค้าโดยส่วนใหญ่ให้ความสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปลงใหญ่แปลงเล็กค่ะ แต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่แน่นอน ระยะแนวแปลงก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ แนวแปลงหมายความว่ายิ่งที่ดินเป็น10ไร่20ไร่อะค่ะ ขอบเขตของแปลงชัดเจนไหมหลักหมุดอยู่ไหมแบบนี้ค่ะ ลูกค้าก็ให้ความสำคัญเพราะว่าที่ดินแปลงใหญ่โดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะทำโครงการขนาดใหญ่ใช่ไหมคะถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินแล้วเราไม่ชัดเจนในแปลงที่ดินนะคะเดี๋ยวลูกค้าเวลาลูกค้าซื้อลูกค้าก็ต้องให้เรารังวัดสอบเขตอยู่ดีนะนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบ เราจะต้องทราบใน ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของที่ดิน หรือในฐานะที่เป็นคนขายเนาะหรือในฐานะที่เราเป็นคนซื้อเหมือนกันค่ะ ถ้าที่ดินแปลงใหญ่ เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าที่ดินมันยังเท่ากับขนาดเดิมในโฉนดที่ดิน ถ้าเกิดที่ดินแปลงนั้นมันไม่เคยรังวัดมาก่อนแบบนี้ค่ะ มันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราควรจะต้อง ทำนะคะ อีกมุมนึงนะคะในการเพิ่มมูลค่าที่ดินที่เห็นได้ง่ายสุดเลยก็คือ แน่นอนละค่ะถ้าเป็นที่ดินแปลงเล็ก สภาพแวดล้อมเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่สภาพภายในแปลงเราต้องรักษาให้มันดี ให้มันอยู่ในสภาพดี แต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่ ๆ ที่แบบว่าสภาพแวดล้อมบางที่มันไม่ได้ส่งเสริม ให้มูลค่าที่ดินของเรามันเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ต้องปรับ ภายในของเราให้มันดีนะคะ ให้มันยังดูสามารถดูได้อย่างชัดเจนเนาะอย่างที่ดินแปลงนี้เราสังเกตง่าย ๆนะคะ เราเห็นข้างๆไหมข้างๆเนี่ยค่ะ จะดูรกบางทีลูกค้า ต้องบอกตามตรงค่ะบางทีลูกค้ามาเห็นเนาะลูกค้าก็จะมองว่าที่เนี่ยเปลี่ยว เพราะว่าอย่างแปลงของเรามันดู เราทำแม้เราทำรั้วให้ แม้เราทำมีไฟฟ้ามีประปาให้ แต่ถ้าพื้นที่ข้างเคียงเป็นแบบนี้ค่ะ มีต้นไม้เยอะมีหญ้าเยอะแบบนี้บางทีลูกค้าเขาก็จะรู้สึกกลัวเนาะว่าเอ๊ะมันเปลี่ยวเกินไปไหมเอ๊ะมันแบบน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราก็ต้องพยายามที่จะให้ลูกค้ามองเห็นว่า ก่อนที่พื้นที่ตรงนี้จะมาเข้ามาถึงตรงนี้มันมีอะไรบ้าง พื้นที่บริเวณรอบข้างรัศมี 1 กิโลเมตรเป็นอะไร 2 กิโลเมตรเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในอนาคต ในระยะแค่ 1 กิโล 2 กิโลเนี่ยอนาคตไม่ไกลเลยก็อาจจะมีเพื่อนบ้านขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะอธิบายให้ลูกค้าที่ไม่เคยเข้ามาในพื้นที่ได้รับทราบได้นะคะ ก็เป็นเรื่องของที่ดินเปล่าเนาะมีจริงๆมีหลายปัจจัยนะคะ ขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมของแต่ละที่ขึ้นอยู่กับ ยุ่นขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ อาจจะไม่เท่ากัน อาจจะไม่เหมือนกันเนาะบางแปลงบางที่แม้ว่าข้างๆเคียงเป็นป่าแบบนี้แต่ว่าอย่าลืมว่าแถวนี้โดยส่วนใหญ่เขายังเป็นพื้นที่ ยังเป็นเจ้าของที่ดินดั้งเดิมอยู่ แล้วในแปลงใหญ่ ๆ ตรงนี้เขามีบุตรหลานเป็น10 10คนแบบนี้ค่ะเขารอการแบ่งแยกให้บุตรหลานอยู่ เมื่อไหร่ที่เขาแบ่งให้บุตรหลานเสร็จแล้ว แปลงเหล่านี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นที่พักอาศัยแบบนี้ก็เป็นสิ่งอีกแบบหนึ่งที่มันทำให้แต่ละที่แต่ละพื้นที่ค่ะ การเพิ่มมูลค่าแปลงที่ดินมันไม่เหมือนกัน แต่โดยพื้นฐานแล้ว การทำให้ที่ดินโล่ง การทำให้ที่ดินมันดูสวยงาม ก็จะเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้ง่ายนะคะ ในการเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินเนาะอย่างแปลงนี้นะคะ ท่านไหนที่เข้ามาจริงๆเข้ามาดูได้ตลอดนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่หลังโรงเรียนสองภาษาเนาะ ก็เข้ามาที่หลังโรงเรียนเข้ามาซอย JB Apartment หรือถ้าเกิดมาทางที่ ข้างสนามบินอู่ตะเภานะคะ ก็มาที่ซอยทุ่งโปรง 8 ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ชัดเจนมากค่ะ เรามีรั้วคาวบอยสีขาวแบบนี้ ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้ตลอด แล้วก็ราคาต่อตารางวาเนี่ยเราตั้งไว้ที่ตารางวาละ 9,000 นะคะ ทุกๆราคาทุกๆแปลงเนี่ยก็จะมีแนวรั้วให้หมดเลย แต่ว่าแต่ละแปลงก็จะมีเนื้อที่ที่ไม่เท่ากัน แล้วก็แต่ละแปลงก็จะมีลักษณะรูปแปลงที่ไม่เหมือนกัน ที่ทำให้ได้ไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าเราพยายามจะปรับพื้นที่ให้ได้พื้นที่ใช้สอยที่มากที่สุดนะคะ เพราะว่ารูปแปลงเดิมอ่ะมันเป็นรูปที่ไม่ค่อยเป็นสี่เหลี่ยมเท่าไหร่ เราก็เลยพยายามจัดให้ทุกๆแปลงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมให้ได้ แต่เพียงแต่ว่าสี่เหลี่ยมนั้นน่ะอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ได้แบบพื้นที่ใช้สอยสำหรับแปลงที่ดินมากที่สุด แล้วก็เราก็มีเพิ่มมูลค่ากับที่ดินอย่างหนึ่งก็คือ เรามีที่เนี่ยด้วยความที่รูปแปลงไม่สวย เราก็เลยเพิ่มมูลค่าด้วยการที่ทำราคาให้ต่ำกว่าท้องตลาด เพราะว่าปัจจุบันในเขตบ้านฉางอะ ถ้าใครที่มองหาที่ดินอยู่บ่อยๆ จะรู้ว่าราคาต่อตารางวาโดยส่วนใหญ่จะมากกว่าหมื่นไปแล้ว บางแปลงก็จะเป็น 13,000 14,000 ต่อตารางวาแบบนี้ค่ะ แต่อันเนี้ยที่เดียวเนี้ยเราก็ยังให้ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทต่อตารางวานะคะ ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าอีกแบบหนึ่งคือ เพิ่มมูลค่าโดยการทำราคาให้ถูกลงนะคะเพื่อดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาสนใจนะคะ มันอาจจะของเราเนี่ยมันอาจจะมีข้อด้อย อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงเนาะข้อด้อยว่ามันอยู่ในซอย แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่บ้านเรือนยังไม่หนาแน่น ก็จะมีความเป็นส่วนตัว แต่ก็มีข้อด้อยในเรื่องของรูปแปลงที่อาจจะไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยงาม ไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามอะค่ะ เราก็ได้ลดราคาจากข้อด้อยตรงนี้ออกมา ก็จะเป็นราคาตารางวาละ 9,000 นะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าที่มีเนื้อที่ขนาด2งานขึ้นไปหรือ 200 ตารางวาขึ้นไปอะค่ะ แปลงนี้นะคะลองเข้ามาดูได้ค่ะ สวยงาม วันนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงตัดหญ้าหน่อยนะคะ เพราะมีผู้รับเหมามาตัดหญ้าทั้งแปลงเลยค่ะ ก็จะดูสวยงามขึ้นนะคะ ก็สรุปว่าการเพิ่มมูลค่าสำหรับที่ดินเปล่าทำได้ง่ายๆ โดยก็คือการทำที่ดินให้โล่งนะคะ ตัดหญ้าตัดต้นไม้ หรือการทำแนวรั้วให้ชัดเจน ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็คือการปรับระดับดิน ตรงไหนที่เป็นบ่อสมมุติเราถมไม่ได้ เราก็ต้องให้เห็นบ่อที่ชัดเจนไปเลย ก็ต้องโชว์ให้เห็นว่าบ่อเยอะลึกแค่ไหนกว้างแค่ไหนนะคะ หรือว่าถ้ามันเป็นเนิน ถ้าเราปรับลงมาไม่ได้ ก็ต้องให้เห็นชัดเจนว่าเป็นเนินสูงแค่ไหน ชอบหรือไม่ชอบก็จะเป็นลูกค้าในการตัดสินใจ ลูกค้าบางรายอาจจะชอบที่เนิน ลูกค้าบางรายอาจจะชอบบ่อน้ำแบบนี้ค่ะ ก็ให้ลูกค้าตัดสินใจไปเลย หรือถ้าที่ดินแปลงไหนมีคลองน้ำอยู่ด้านข้าง การทำแนวคลองน้ำให้มันชัดเจนว่าแนวแปลงของเราอยู่ตรงนี้ คลองน้ำอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจ หรือลูกค้าสามารถเห็นความชัดเจนของแปลงที่ดินเราได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือว่าการทำที่ดินให้มัน มันอยู่ในระดับที่เสมอถนนหรือสูงกว่าถนนหรือบางทีถ้าสมมติว่า พื้นที่ข้างเคียงมันเป็นระดับที่ต่ำกว่าถนนอยู่แล้วอย่างน้อยๆแปลงของเรามันต้องสูงกว่าที่ข้างเคียงแบบนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งอีกแบบหนึ่งที่จะทำให้มูลค่าที่ดินเรามันดูเหมาะสมมากขึ้นมันดูน่าดึงดูดมากขึ้นนะคะในการที่เราจะทำให้ที่ดินเรามันดูน่าสนใจมากกว่าคนอื่นค่ะนะคะสำหรับ4ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดจะสังเกตว่า แปลงไหนที่เราเป็นเจ้าของเองที่เราแบ่งขายเองเราจะทำแบบนั้นนะคะเหมือนแปลงนี้เป็นของเรนูเองนะคะก็คือเอามาแบ่งขายเองเราก็จะมาที่นี่อยู่บ่อยๆท่านไหนที่ อยากได้ที่ดินแบ่งขายในเขตบ้านฉางก็ติดต่อเรามาได้นะคะเรามีแปลงนี้ค่ะแล้วก็กำลังจะมีอีกโครงการหนึ่งที่อยู่พยูนนะคะ อันนั้นก็จะเป็นขนาดประมาณ84ตารางวาค่ะอันนี้โปรโมทไปก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพื้นที่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาไปดูอันนั้นก็จะทำขนาดเล็กลงมาหน่อยค่ะประมาณ84ตารางวาถ้าไหนสนใจที่ดินแปลงเล็กก็ติดต่อหลังไมค์มาได้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะที่บ้านฉางก็จะมีที่หนึ่งแล้วก็มีที่นาวัง11เนาะก็จะเป็น130ตารางวานะคะส่วนท่านไหนที่สนใจที่ดินบ้านฉางไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่นะคะติดต่อเรามาได้นะคะเรามีหลายแปลงให้เลือกค่ะมีราคาถูกราคาแพงราคาแพงหมายถึงว่าแพงตามพื้นที่แพงตามทำเลที่ตั้งนะคะแล้วก็แพงตามศักยภาพของที่ดินแต่ละแปลงที่สามารถทำได้ค่ะก็หวังว่าจะเป็นวันนี้ที่เราคุยกันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะที่กำลังจะขายที่ดินหรือกำลังจะ ทำที่ดินแบ่งขายค่ะเผื่อเป็นไอเดียให้ปรับนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันเดี๋ยวเราพาชมพื้นที่โดยรวมนะคะว่าที่ดินแบ่งขายของเราที่หลังโรงเรียนสองภาษาสวยอย่างไรแล้วมันมีบรรยากาศรอบๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่อันนี้นะคะก็ แปลงนี้จะเป็นแปลงใหญ่สุดเลยนะคะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ประมาณ300กว่าตารางวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรั้วให้เห็นชัดเจนไปเลยค่ะด้านตรงนี้เป็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟนะคะเป็นพื้นที่รอพัฒนาตรงนี้ก็เป็นที่ว่างเปล่าค่ะที่ดินว่างเปล่าที่แต่ก่อนเป็นสวนมะม่วงในนี้ไม่ได้ดูแลนะคะ เจ้าของก็น่าจะปล่อยให้รอแบ่งแยกให้ลูกให้หลานไปแต่เนี้ยเป็นส่วนของเราค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ที่เรากำลังตัดหญ้าอยู่เนี่ยแหละค่ะจะสังเกตว่าหญ้าเนี่ยสูงมากคือประมาณน่าจะ3 เดือนแล้วเราไม่ได้ตัดนะคะตั้งแต่หน้าฝนมา เพราะเราคิดว่า ช่วงหน้าฝนหญ้าจะขึ้นสูงเนาะเราก็เลยปล่อยให้หญ้าขึ้นเต็มที่เลยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะตอนนี้มาตัดแล้วได้เวลาละเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ละแปลงอะค่ะเราก็จะทำรั้วให้แบบนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้นะคะ สามารถเข้ามาดู รั้วที่ทำอะค่ะก็จะเป็นรั้วตามแนวโฉนดเลยนะคะ เนื้อที่ก็จะตรงตามโฉนดทั้งหมดเนาะ ด้านข้างทุกๆแปลงส่วนไหนที่ไม่มีเหล็กสีขาวนี่ก็เท่ากับเป็นด้านหน้าแปลงนะคะ อย่างแปลงนี้ก็จะมีด้านหน้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราก็ทำประปาไฟฟ้าให้หมดเลยเหมือนกัน จะเป็นแบบนี้ แปลงนี้247 ตารางวาค่ะ อันนี้และอันนี้แปลงนี้จะตอนนี้กำลังจะทำโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็คือแปลงนี้2 ล้าน คือได้เนื้อที่247 ตารางวานะคะ ค่ะ ราคาพิเศษ ส่วนแปลงอื่นก็คิดที่ 9,000 ไปก่อนนะคะ โอเคนี่แหละค่ะ ก็เป็นที่ดินที่เราทำแบ่งขายไว้นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 5 แปลงนะคะ เหลือแปลงเนี้ยที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย367 ตารางวา หรือ 369 ตารางวาประมาณนี้ค่ะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งก็จะ 210 ตารางวานะคะ แปลงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมสวยและได้ถนน2ด้านนะคะ แปลงนี้เราขายอยู่ที่2 ล้าน 210 ตารางวาค่ะ แปลงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ด้านหน้านี่คือตรงเสาไฟเนี่ยเป็นด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นตรงที่ ผู้รับเหมาตัดหญ้าสีดำนั่นก็เป็นถนนนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นแปลงติดกับด้านข้างเนาะ อันนี้จะด้วยความที่รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมสวย ขนาดประมาณ 28 คูณ 32 เมตรค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ มีด้านนี้ที่ลึกหน่อย แล้วก็ ด้านข้างฝั่งนั้นก็จะเป็นมุมที่ติดกับสนามกอล์ฟค่ะ แล้วก็หน้าแปลงก็จะเป็นฝั่งด้านหน้าแบบนั้นนะคะ ทุกๆแปลงมีไฟฟ้าประปาหมดนะคะ สามารถ ขออนุญาตก่อสร้างได้เลย ไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลง ประปาก็อยู่หน้าแปลงค่ะ สะดวกมากนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ นี่เลยนะคะ บรรยากาศรอบๆ จริงๆก่อนจะเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ เห็นไหมคะบ้านที่อยู่ด้านหน้าไกลๆนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ไกลเลย ตรงนี้ถือว่าเป็นใจกลางเมืองบ้านฉางด้วยซ้ำอะค่ะ เพราะว่าอีกนิดเดียวก็ไปที่สนามบินอุตภเปาประมาณ 5 นาทีก็เป็น หาดพลาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะใกล้กับหาดพลาค่ะ ประมาณนี้สำหรับที่ดินแปลงนี้เราก็เนี่ยแหละค่ะ ที่เราทำไว้ จะมีภาพมุมสูงให้ดูอีกทีนะคะ ภาพมุมสูงก็จะเห็นรูปแปลงที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้เราจะมาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นแปลงที่เราทำแบ่งขายเองนะคะ แล้วส่วนใหญ่อะค่ะ เราจะถนัดในเรื่องที่ดินแบ่งขายอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีหลายๆ แปลงที่เรากำลังจะเริ่มทำนะคะ ท่านไหนที่มี ท่านไหนที่มีข้อสงสัย แล้วกันเนาะในเรื่องเกี่ยวกับอุ้ยขอโทษดีนะคะขออนุญาตตั้งก่อน มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ ที่ดินแบ่งหรือการแบ่งที่ดินแบบนี้ค่ะก็สอบถามเรามาได้นะคะเผื่อมีคำถามไหนที่เราเคยประสบพบเจอมาหรือบางคำถามเราเคยมีประสบการณ์นะคะเราก็จะสามารถตอบได้หมายถึงตัวเรนูเองนะคะที่มีประสบการณ์ในด้าน ถ้ามีคำถามไหนที่มีประสบการณ์ในด้านนั้นเราก็จะสามารถมาแชร์กันได้นะคะเราถือว่าเรามาแชร์กันแล้วกันนะคะเพราะว่าอย่างตัวเรนูเองอะค่ะก็ จะมีที่ดินแบ่งขายอยู่หลายๆแปลงที่ทำเองแล้วก็ เลือกที่ดินมาแบ่งการยื่น คำร้องขอแบ่งแยกยื่นคำร้องขอรังวัดพวกนี้ค่ะเราก็จะทำอยู่เรื่อยๆเราก็จะมีโอกาสได้ไปเจอหลายๆกรณีหลายๆเคสศึกษานะคะเผื่อเป็นไอเดียให้กับหลายๆท่านได้นะคะที่กำลังจะแบ่งที่ดินเนาะมาคุยกันได้มาแชร์กันได้ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่ากำลังจะมีอีกโครงการหนึ่งที่พยูนนะคะที่ตรงใกล้ๆหาดพยูนก็จะเป็นแปลงเล็กขนาด84ตารางวาอยู่ที่ประมาณ8แปลงนะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กนะคะฝากติดตามเพจด้วยนะคะเดี๋ยวเราน่าจะ ประกาศขายในเร็วๆนี้ค่ะตอนนี้กำลังจะเคลียร์พื้นที่อยู่ค่ะรอให้ถอนมันสำปะหลังไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรา ผังเราเสร็จรูปแปลงเราเสร็จเราก็จะมาโปรโมทในเพจอีกทีนะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กนะคะฝากติดตามเพจไว้ด้วยค่ะจะให้ราคาสำหรับ FC ก่อนเป็น สำหรับ FC ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะแล้วค่อยโปรโมทในช่องทางอื่นนะคะเราก็จะมาโปรโมทที่เพจก่อนเนาะส่วนแปลงอื่นๆที่เราลงที่เพจนะคะโดยส่วนใหญ่บางแปลง โดยส่วนใหญ่เราจะเป็นแปลงที่เราเจอกับเจ้าของโดยตรงติดกับเจ้าของเลยที่เราเอามาทำตลาดดังนั้นทุกๆแปลงอ่ะสามารถที่จะต่อรองราคาได้สามารถที่จะนัดเจรจาได้เลยนะคะราคาก็เป็นราคาที่เจ้าของขายทั้งหมดเลยไม่ได้มีการบวกเพิ่มเติมเลยนะคะดังนั้นทุกๆแปลงอะค่ะ เราก็จะถ้าเป็นไปได้เราก็จะลงพิกัดไว้ให้ลูกค้าสามารถเข้าไปดูพื้นที่ได้เองเลยนะคะแต่ว่าถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเรามาได้แบบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอาการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะแต่ที่ดินแปลงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเผื่อท่านไหนมีญาติสนิทมิตรสหายหรือมีเพื่อนก็แล้วแต่ที่อยากได้ที่ดินในเขตบ้านฉางไม่ว่าจะซื้อเก็บไม่ว่าจะเป็นซื้อทำบ้านเองอะค่ะคุ้มค่าเลยค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะตารางวาละ 9,000 บาทค่ะอยู่ที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะเดี๋ยวจะใส่พิกัดไว้ที่คอมเมนต์ในไลฟ์ไว้ให้นะคะเผื่อท่านไหนอยากจะเข้ามาชมนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามาติดตามกันค่ะไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ